เครื่องตัวนี้เป็น มากิต้า พี่ท่านหนึ่งบอกว่า ช่วยแก้ไขให้หน่อยเพราะว่า เพลากระบอกเพลาเนี่ยมันโยกหลวม จะแก้ไขยังไง วิธีแก้ก็คือ ผมจะเปลี่ยน หูหิ้วตัวนี้ เป็นตัวยาว รุ่นนี้ นะครับ รูก็ตรงรุ่นต้องเลือกเอาให้ตรงรุ่นนะครับบางรุ่นรูจะไม่ตรงกันต้องเลือกต้องบอก เอาไปเทียบที่ร้านต้องเอาหูตัวนี้ไปเทียบที่ร้าน ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหูยาว แล้วก็จะใส่ ตัวรับน้ำหนัก เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ตัวนี้จะหมุนได้อิสระ คือจะหมุนได้รอบตัว เราสามารถที่จะ เปลี่ยนใบเปลี่ยนอะไรก็หมุนได้ โดยหิ้ว ลักษณะจะอยู่แบบนี้ นะครับ ไม่งั้นแล้ว เพราะว่า ตัวนี้มันไม่ช่วยรับน้ำหนักเพลา มันจะทำให้กินเพลากินไอ้กระบอกเพลาด้านในเนี่ยกินข้างในนี้ แล้วก็ ต่อให้ข้างนอกนี่ดีขนาดไหนข้างนอกนี่แกเพลาเนี่ยดีขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าข้างในนี่เสียแล้วก็คือทิ้งเลย ใช้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมจะ ถอดตัวนี้ก่อน ต้องถอดตัวนี้ออก แล้วก็ ถอดหัวเกียร์ออก เราจะได้ใส่ตัวนี้ เข้ามาได้ ครับ